สวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราอยู่กับช่อง sos กันอีกเช่นเคย
ที่
เข้าเกมใหม่
นะครับ
เข้าใจว่าการที่เข้าเซิร์ฟเวอร์ Roblox มันต้อง
ใจแฟนๆ
ใช้เน็ตเยอะขนาดนั้นเลย
เกมนะครับผม
มันอยู่ที่เครื่องเปล่าวะ
ที่มีคนต่างดาวที่แม้ด้านดีและด้านแย่
โอเคเข้ามาแล้วท่าน
ในครอบครัวเทเลอร์เกม
เฮ้เฮ้
เราลองพูดกัน
คือดูพี่ชายเยอะต้องเข้าใจด้วยนะครับ เพราะว่า
ที่ทำ ซี จี
มันชอบอะมันติดไปแล้วอะ
วงเล็บนะครับ
เดี๋ยวนี้เขาตัดคลิปไม่ค่อยดีแล้วอะ
เออความ
น่าจะเอาคนอื่นมาให้ตัดแทนนะครับ เพราะว่าเวลาเขาอาจจะน้อยก็ได้ใครจะไปรู้ เออมันก็เจอฆาตกรโดนไล่ยิงนะจำไว้ ว่าคนนี้จะเป็นกูดีดีกูดีดีโดน ไม่มีวันหรอกนะไม่มีวันแน่นอนนะครับ ไม่มีวัน
ให้กดต้องใช้
ไม่มีวันแน่
เบราว์เซอร์ก็ดี
ๆนี่ดูไว้นะครับนี่คือภาพการของฆาตกรที่โดนรุมกระทืบ
ก็ได้ดีนะครับ
แม้เขาจะสามารถฆ่าคนได้บางคนก็ตาม
แล้วสี่
แต่ยังไงเขาก็ต้องตายอย่างน่าสงสาร
เทเลอร์นะฮะตอนที่ทำเป็นเวอร์ชันสิบสามมันจะไม่ใช่ช่องผมนะครับถ้าไม่มีการแซะเกมนี้แน่เกมเจ้าชายคุณภาพขนาดนี้จะไม่แซะได้อย่างไรนะฮะถึงขนาดที่ว่าบาง
ดูครับ อือหือ
trailer ที่โชว์ไปสามสี่ตัวเป็นซี
ดูนะครับว่าเกิดอะไรชีวิตเกิด
จีที่ไม่ได้อยู่ในเกม
ใครจะตายใครจะอยู่ใครจะตาย
เหมือน
เอาไว้ช่างมันเขาเถอะนะครับ
มาให้ที่ที่พิสูจน์เฉยๆนะครับ
โอเคขอพูด ฆาตกรชนะ
เราลองดูเกมใหม่ๆ
ฮ่าน่าเสียดายเนาะ
ไปที่
แพ้หนูจะได้เงินอะ
อย่าง Balance
ดูนะครับว่าว่าตัวละครผมควรจะเอาไปลอกเลียนแบบมากๆเลย ดูไว้นะครับ ดูไว้ ดูไว้ความดีฟูคีนี่มันฟูคีนี่มือช่างมันเถอะนะ
สวยงามเอา
ชัดมากๆ อืมเจ็ดร้อยยี่สิบพีเนี่ย
ถ้าคุณ
คุณอาจจะเห็นภาพมันอาจจะไม่ชัดนะครับ เพราะว่าผมอัดแค่
เทเลอร์
สี่ร้อยแปดสิบพี นะ เพราะว่าอืมก็เมมมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นอะก็ต้องเก็บเมมไว้บ้างนะ ต้องเก็บเมมไว้ ทำคลิปอื่น บ้างนะครับ ให้ดูเสียงใครช่างมันเถอะนะครับ เพราะว่าเขาคนเขาคนที่อยู่กับผมตอนนี้ เช็ด What the
แม่งวะเนี่ย
โอเคฆาตกรชนะ
คนหน้านะครับผมก็เป็นหนึ่ง
ฉลิว
เนื่องจากว่า
ไม่ได้เงินอยู่ดีอะ
ไอมันดีเกิน
น่าเสียดาย
เอ็กซ์เพรสกันซะเยอะนะครับคาดหวังกันสูงมากพอเกมปุ๊บอ้าวไม่เหมือนที่คิดไว้เลย
ลดเสียงทีวีก่อนเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ไม่สิเดี๋ยวโดนฟ้อง เดี๋ยวเขาฟ้องมาใครที่เป็นยูทูบเบอร์แล้วก็
ค่าเองไม่ถึง